คลิปนี้นะครับจะมา รีวิววิธีการใช้งานเครื่อง INKONE PRICK เบื้องต้นนะครับ เครื่องก็จะเป็นเครื่องไร้สายปรับ stroke นะครับ เปิดเครื่องกดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ กดหนึ่งครั้งเครื่องทำงาน แบบนี้ ปรับไฟลดไฟก็บวกลบเนี่ยครับ แล้ว ใส่เข็มนะครับ ใส่เข็ม ใส่เข้าไปแล้วก็บิดล็อก บิดล็อกมันก็จะบิด ถ้าหันเครื่องเข้าหาตัว หันเครื่องหันเนี่ยตรงเนี้ย รูใส่เข็มเข้าหาตัวนะครับ ก็จะบิด ตามเข็มนาฬิกา บิดตามเข็มนาฬิกานะครับถ้าจะถอดบิดทวนเข็มนาฬิกาถอดเข็ม แบบนี้แล้วก็วิธีการปรับเข็ม จับข้างล่างนี้นะครับจับข้างล่าง ช่วงตรงกลางอ่ะ มันคนละชิ้นกันนะ ตรงกลางอ่ะครับเนี่ย บนกับล่างอ่ะสีแดงเนี่ย ตรงสีแดงเนี่ยมันคนละชิ้นกันนะครับถ้าปรับเข็มจับข้างล่างนะครับจับข้างล่าง เอาด้านนี้เข้าหาตัว ปรับเข็มสั้น เปิดเครื่องก่อนนะครับเปิดเครื่องก่อนถ้าเราจะปรับเข็มให้สั้นทำแบบนี้ แล้วก็หมุน ทวนเข็มนาฬิกา หมุนทวนเข็มนาฬิกาเข็มจะสั้นลงนะครับ เข็มจะสั้นลง นี่เข็มมันก็จะสั้นลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าปรับให้เข็มยาว ขึ้นหมุนตามเข็มนาฬิกาต้องหันเครื่องมาแบบนี้นะ เข้าหาตัว มันถึงจะ ทำในทิศทางเดียวกัน ปรับเข็มทีนี้ปรับเข็มได้แล้วปรับ stroke ตรงนี้ปรับ stroke นะครับ ปรับ stroke จับ สีแดงข้างล่างแล้วก็สีแดงข้างบนแล้วก็บิด แบบนี้นะครับบิด stroke สูงสุดอยู่ที่ 4.2 เครื่องรุ่นนี้ stroke สูงสุดอยู่ที่ 4.2 ก็เหมาะสำหรับงานเส้นใหญ่อัดสี ประมาณนี้ครับอัดสีกับเส้นใหญ่ใช้ stroke 4.2 ถ้าต่ำลงมาก็เป็นสีเงา 3.9 เดินเส้นก็ได้นะครับ แล้วก็ 3.6 ก็ยังเป็นเส้นสีเงาอยู่ ก็ยังเป็นเส้นสีเงาอยู่นะครับ 3.3 เริ่มเป็น เส้นเล็กแล้วก็เงาละ stroke 3.3 3.0 ก็จะเป็นเงาแบบเงาบางๆสักคิ้วสักปากอะไรประมาณนี้ เนี่ย 2.7 2.4 นี่งานคิ้วงานปากเลย นี่ ปรับได้ แล้วก็วิธีการถอดแบต ดึงตรงๆ ดึงออกตรงๆแบบนี้ ดึงออกตรงๆ วิธีการใส่แบตก็ใส่เข้าไปตรงๆ แบบนี้ นี่ดึงตรงๆนะครับ ไม่ใช่หมุนนะ ไม่ได้หมุนนะครับ ไม่ได้หมุนแบตออกนะ ดึงตรงๆ มันมีลูกปืนล็อกอยู่ตรงนี้ นี่ เป็นลูกปืนล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ ก็วิธีการใช้เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลง วิดีโอไว้นะครับ เอาไป ดูกัน บางคนไม่เคยจับเครื่องรุ่นนี้นะ บางคนเนี่ยไปปรับเข็มสั้นยาวมาไปปรับตรงนี้ มันปรับไม่ได้ครับ เพราะมันเป็นชิ้นเดียวกัน ปรับก็ต้องจับตรงนี้ จับตรงนี้แล้วก็บิดตรงนี้นะครับ ปรับเข็มสั้นยาว ตรงนี้ปรับ stroke ตรงนี้ปรับ stroke นะครับ ถ้าดึงแบตออกดึงตรงๆ ใส่ก็ใส่ตรงๆ แบบนี้ประมาณนี้ครับ ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ